Yuanta Research Decode EP สอง รายการที่จะอธิบายคำศัพท์ทางการเงินใน หนึ่ง นาที โดยวันนี้เจมจะพาทุกคนมารู้จักกับคุณภาพของลูกหนี้ในกลุ่มธนาคารกันครับ ธนาคารเนี่ยจะมีการแบ่งคุณภาพของลูกหนี้เนี่ยออกเป็น สาม ประเภทหลักด้วยกันตามความสามารถในการชำระหนี้ครับ เริ่มจากลูกหนี้ stage หนึ่งหรือลูกหนี้ปกติที่สามารถชำระหนี้ได้ตามปกติ ไม่มีความเสี่ยงทางด้านเครดิต และค้างชำระไม่เกิน สามสิบ วันครับ ถัดมาเป็นลูกหนี้ stage สอง คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงทางด้านเครดิตเพิ่มมากขึ้น มีสัญญาณเชิงลบในการชำระหนี้หรือค้างชำระเกิน สามสิบ วัน แต่ยังไม่เกิน เก้าสิบ วัน โดยธนาคารจะต้องตั้งสำรองมากขึ้นเพื่อรองรับความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นครับ สุดท้ายลูกหนี้ stage สาม หรือที่เราคุ้นเคยกันว่า เอ็น พี แอล นั่นเองครับ คือกลุ่มที่ค้างชำระเกิน เก้าสิบ วัน ธนาคารเนี่ยจะต้องตั้งสำรอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าหนี้หลังหักมูลค่าประกัน และนี่คือการกระจายตัวของลูกหนี้ในแต่ละประเภทในระบบของธนาคารไทยณสิ้นไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับนักลงทุน